สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณบนสันเขื่อนวชิราลงกรณ์ครับ ทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีครับ ก็วันนี้ครับเอาวิวสวยๆนะครับ บนบริเวณสันเขื่อนมาฝากทุกคนนะครับ มีฝนตกมาโปรยปลายครับ ถือว่าไม่หนักมากนะ นี่ครับก็มีแบบนักท่องเที่ยว ขึ้นมาตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิวสวยๆกันครับ โชคดีแบรนด์ไทย โชคไทย
โอเคดี
เดี๋ยวมันตกมันนกร่วง
อยู่ๆก็มีเจ้าลิงมาทุกคน
อย่าไปใกล้มัน
อย่าเอาอะไรของฉันไปนะ
อย่าเรากลัว อย่าเข้าใกล้มัน
อย่าเอาอะไรของฉันไปนะ เฮ้ยทุกคนลิงมีด้วยนะ ระวังกันด้วยนะครับ
ตกใจเลย
<laughs>
แกอย่าเล่นหมวกนะ
แกอย่าเล่นหมวกนะ
อย่านะ
แกอย่าเอาอะไรของฉันไปนะ เราก็ยืนชมวิวอยู่บริเวณสันเขื่อนนะครับทุกคน วิวสวยมาก บรรยากาศดีมากทุกคนวันนี้นะครับ มีหมอกด้วย อ่า บรรยากาศดีจริงๆ ทางนู้นน่าจะมีฝนหน่อยนะ แต่ตรงนี้ฝนไม่ตกแล้ว แล้วเรามองไปไกลๆตรงนู้นทุกคน เหมือนมีน้ำตกนะ เกิดจากธรรมชาติ ที่ไหลมาจากเขาเลยสวยจริงสวยจริง ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราวัยรุ่นบ้านแพ้ว Channel ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีเวลาเนาะ อยากเชิญชวนทุกคนนะมาเที่ยวกันในช่วงฤดูฝนที่สันเขื่อนวชิราลงกรณ์ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ อากาศดีจริงๆครับทุกคนดูโดยรอบดิครับ มีสายหมอกฝนลงมาโปรยปลายแต่ไม่ถือว่าหนักมากนะเท่าที่ผมถามคนพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นฤดูแบบนี้แหละ มันจะตกบ้างแดดออกเบาบางบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นฝนซะส่วนใหญ่นะในเที่ยวหน้าฝน ก็เชิญชวนครับมาเที่ยวหน้าฝนกันทุกคน